ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ซ่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับโนว่าวันนี้นะครับพี่ก็จะมาแจกเพชรแบบฟรีๆนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนเพชรแบบฟรีๆนะครับก็คือเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ก่อนเลยนะครับเพราะว่าคลิปนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าอย่างที่พี่บอกมาตลอดนะครับเนาะว่าคลิปไหนถึง ห้าพัน คนดูนะครับคลิปนั้นก็จะมีการแจกเพชรนะครับพี่ก็ได้ไปรวบรวมมาแล้วนะครับเนาะก็มีหลายคลิปที่ถึงนะครับเนาะวันนี้นะครับก็เลยแบบว่าจะแจกให้ทีเดียวเลยนะครับสำหรับเรื่องบัตร Garena นะครับเนาะส่วนบัตร Garena จะอยู่ในคลิปเลยนะครับเนาะจะอยู่ตรงไหนอะไรยังไงนะครับทุกคนก็ต้องติดตามแล้วกันนะครับเนาะเพราะว่าอันนี้นะครับเนาะก็คือถ้าคนไหนใส่ใจและอยากได้เพชรจากพี่นะครับก็ต้องติดตามคลิปแล้วกันนะครับเพราะว่าพี่แจกแน่นอนนะครับเนาะอยู่ในคลิปนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่ารับประกันนะครับเนาะว่าจะได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะแต่ก่อนอื่นนะครับก็อย่างที่พี่บอกนะครับว่าวันนี้นะครับเนาะก็มีทางด้านของกิจกรรมนะครับที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราด้วยนะครับเนาะรวมถึงนะครับที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาประมาณสัปดาห์หน้าด้วยนะครับเนาะแน่นอนอยู่แล้วนะครับก็เป็นทางด้านของ Hyperbook ตัวใหม่นะครับที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนเออสำหรับ Hyperbook ตัวใหม่นะครับที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับก็โคตรจะเท่เลยนะครับเราไปรีวิวก่อนที่จะไปแจกเพชรก่อนละกันนะครับทุกคนมา ก็คือสำหรับ Hyperbook ตัวใหม่นะครับก็เป็นทางด้านของนี่เลยนะครับทุกคนอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของ Hyperbook ตัวใหม่นะครับที่แบบว่าสุดเท่กันไปเลยนะครับและเฟี้ยวมากๆนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับทุกคนโอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าเท่มากนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะอันนี้นะครับก็เป็น skin รถนะครับเนาะต่อมานะครับก็เป็นทางด้านกล่องศพนะครับก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ Hyperbook ตัวใหม่นะครับเนาะก็เป็นแบบนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะโคตรเท่นะครับอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของ skin กระเป๋านะครับมี ice wall ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นทางด้านของ ice wall Hyperbook นะครับที่แบบว่าสามารถเปลี่ยนสติกเกอร์ได้ด้วยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนและยังไม่หมดเท่านี้นะครับยังจะมีทางด้านของคาตานะ Hyperbook ตัวใหม่นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจัดหนักจัดเต็มจริงๆนะครับแล้วก็มาพร้อม skin ปืนนะครับเนาะก็เป็น skin ปืนตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับก็เป็น skin ปืนตัวนี้เลยนะครับโคตรเท่นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของ skin ปืนตัวใหม่คาตานะตัวใหม่แล้วก็มีท่าทางเปิดตัวตัวใหม่ด้วยนะครับก็เป็นท่าทางประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ Hyperbook ที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับก็น่าจะอัปเดตเข้ามาสัปดาห์หน้านะครับใครที่แบบว่าอยากได้นะครับในส่วนของ Hyperbook นะครับก็จะมีเพิ่มเข้ามาแล้วนะครับก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าสุดจัดกันไปเลยนะครับใครที่แบบว่าตามหานะครับหรือว่าเรียกร้องกันมานะครับว่า Hyperbook นะครับเมื่อไหร่จะมานะครับไม่เห็นอัปเดตเข้ามานานแล้วนะครับก็แน่นอนนะครับเนาะวันนี้นะครับ จี เอ็ม ได้ทราบข่าวแล้วก็ ได้อัปเดตมาแล้วนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยก็ถือว่าโคตรเท่นะครับเนาะและเป็น Hyperbook ในรอบ สาม เดือนเลยนะครับทุกคนก็ถือว่าเป็น Hyperbook ตัวใหม่นะครับที่แบบว่าราคาที่ไม่แพงนะครับอันนี้เป็นทางด้านของสเก็ตบอร์ดนะครับหรือว่าท่าทางเปิดตัวนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเรามีท่าพุ่งด้วยนะครับเนาะเวลากระโดดลงไปนะครับก็เป็นท่าพุ่งประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นแบบนี้เลยนะครับโคตรเท่นะครับเนาะเท่กว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับทุกคนนี่นะครับก็ถือว่าถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นนะครับเนาะก็เตรียมตัวแล้วกันนะครับ Hyperbook ตัวนี้นะครับเนาะก็อาจจะอัปเดตเข้าเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราประมาณสัปดาห์หน้าแน่นอนนะครับเนาะน่าจะไม่เกินนี้นะครับทุกคนก็น่าจะได้เล่นกันแล้วนะครับชุดมันโคตรเท่นะครับทุกคนนี่เลยนะครับสำหรับเรื่องชุดนะครับเนาะก็เท่แบบนี้เลยนะครับเนาะสำหรับ Hyperbook ตัวใหม่ที่จะอัปเดตเข้ามาเร็วๆนี้นะครับทุกคนและก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่คนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนตรงนี้นะครับก็จะมีแน่นอนนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่คนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นอยากได้นะครับเนาะก็เตรียมตัวนะครับสัปดาห์หน้าอัปเดตเข้ามาแน่นอน พันเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับกิจกรรมดีๆหรือว่า Hyperbook ตัวใหม่นะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับทุกคนมาเรามาแจกเพชรกันเลยดีกว่านะครับก็อย่างที่พี่บอกนะครับเนาะว่าการแจกเพชรของพี่วันนี้นะครับถามว่ามีไหมมีแน่นอนนะครับเนาะก็คือพี่จะแจกแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้นะครับทุกคนแต่ที่จริงมันมีท่าทางเยอะกว่านี้นะครับสำหรับ Hyperbook นะครับเพราะว่ามันยังรีวิวไม่เสร็จเลยนะครับทุกคนนี่นะครับก็คือมีท่าทางเปิดตัวมีท่าทางที่แบบว่าเข้ามาในห้องโถงนะครับเนาะท่าทางพุ่งนะครับหรือว่าท่าเต้นอะไรก็มีเยอะแยะมากมายนะครับพี่ว่าคุ้มนะครับสำหรับ Hyperbook ตัวนี้นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนว่าเท่หรือเปล่านะครับพี่ว่าเท่มากๆนะครับมีท่าพุ่งอะไรด้วยนะครับเนาะนี่เลยนะครับก็มีพุ่งประมาณนี้เลยนะครับโคตรเท่นะครับเนาะเท่แบบนี้เลยนะครับสำหรับการพุ่งนะครับทุกคนมาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับเนาะว่าจะเป็นยังไงนะครับก็แบบนี้เลยนะครับเนาะมาเรามาแจกเพชรกันเลยดีกว่านะครับทุกคนนี่เลยนะครับสำหรับการแจกเพชรของพี่นะครับเนาะกติกาง่ายๆเลยนะครับเพียงแต่ทุกคนกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะและเอาบัตร Garena ที่พี่จะขึ้นให้ตรงนี้นะครับไปใส่ได้เลยนะครับถามว่าใส่ตรงไหนนะครับเนาะก็แน่นอนนะครับเนาะการใส่บัตร Garena นะครับเนาะก็ต้องใส่ในเว็บนะครับของ Garena โดยตรงนะครับเนาะอย่าไปใส่มั่วๆละกันนะครับทุกคนก็คือสามารถพิมพ์เข้าไปได้เลยนะครับเนาะคำว่าเติมเกมมันก็จะขึ้นมาเลยนะครับเนาะ Garena นะครับก็เลือกได้เลยนะครับเยอะแยะมากมายแน่นอนนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากใส่นะครับเนาะก็ได้ใส่แน่นอนนะครับเนาะเพราะว่าพี่จะขึ้นให้ตรงนี้นะครับส่วนเลขบัตร Garena นะครับพี่ขอบอกตามนี้แล้วกันนะครับก็คือรางวัลละสามร้อยบาทนะครับหรือว่าประมาณ หนึ่งพันหกสิบ เพชรนะครับเนาะก็รับไปเลยนะครับคนละ หนึ่งพันหกสิบ เพชรนะครับสองรางวัลนะครับเนาะพี่ทำการแจกให้ไปฟรีๆแล้วกันนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับถ้าอยากได้ก็คือเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ก่อนเลยนะครับเนาะมาเดี๋ยวพี่ขึ้นเลขบัตร Garena ให้ตรงนี้แล้วกันนะครับทุกคน นี่เลยนะครับทุกคนตอนนี้นะครับพี่ขึ้นได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้บัตร Garena นะครับเนาะก็เอาไปได้เลยนะครับทุกคนตอนนี้นะครับก็ขึ้นได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าคนไหนนะครับหรือว่าพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้เพชรมานานนะครับเนาะก็นี่เลยนะครับเนาะจัดไปเลยนะครับเนาะในส่วนของบัตร Garena นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็เอาไปได้เลยนะครับเนาะสำหรับเลขบัตร Garena นะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับทุกคนก็เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะใส่ได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะเอาไปใส่ได้เลยนะครับถ้าใส่ไม่ได้ก็แสดงว่ามีคนได้ไปแล้วนะครับใครเร็วใครได้แล้วกันนะครับคนละ หนึ่งพันหกสิบ เพชรละกันนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้อยากเล่นนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสุดจัดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับทุกคนโอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมตัวใหม่ล่าสุดนะครับที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสุดจัดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับทุกคนก็ถือว่าคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับมารีวิวกิจกรรมตัวใหม่แล้วก็มาแจกบัตร Garena ด้วยนะครับเนาะใครที่แบบว่าชอบคลิปนี้นะครับเนาะก็คือ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์คลิปนี้หน่อยแล้วกันนะครับคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์แล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับและถ้าอยากสนับสนุนนะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับและอย่าลืมกดติดตามคนละหนึ่งติดตามด้วยแล้วกันนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย